เมแกน มาร์เคิลไม่ได้สร้างความรู้สึกกับภรรยาของประธานาธิบดีไนจีเรียในการเลือกชุดของเธอ ขณะที่เธออธิบายว่าเธอไม่ชอบเสื้อผ้าเปลือยของดาราอเมริกันแต่เธอก็ต้องการชี้แจงความคิดเห็นของเธอ เช่นเดียวกับการปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะ เมแกน มาร์เคิลพยายามอย่างเต็มที่ระหว่างที่เธออยู่ในไนจีเรียกับสามีเมื่อต้นเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ในความเป็นจริงซัสเซกได้มาเยือนประเทศนี้เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปีของเกม Invictus Game และเพื่อข้อผูกพันด้านมนุษยธรรมอื่นๆ ในขณะที่คู่รักกำลังถ่ายทำรายการ Netflix พวกเขาก็แต่งตัวดีมากแต่การเลือกเสื้อผ้าของเมแกน มาร์เคิลไม่เหมาะกับโอลูเรมีทินูบูภรรยาของประธานาธิบดีไนจีเรีย ในความเป็นจริงสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศประกาศในสุนทรพจน์ว่าเธอไม่ได้ชื่นชมเสื้อผ้าเปลือยของดาราอเมริกันเลย สำหรับโอลูเรมีทินิวบูดาราอเมริกันไม่ได้เป็นตัวอย่างกับเสื้อผ้าของพวกเขา เราไม่ยอมรับภาพเปลือยในวัฒนธรรมของเรา มันไม่สวยมันไม่สวยเลยมีผู้หญิงสวยๆมากมาย แต่พวกเขาควรแน่ใจว่าพวกเขารู้ว่าตัวเองเป็นใครพวกเขาไม่ควรเลียนแบบหรือพยายามเลียนแบบดาราหนังอเมริกัน เธอกล่าวเสริมถ้าเธอไม่ได้ตั้งชื่อชุดของเมแกน มาร์เคิลโดยตรงทุกคนก็คิดว่าเธอกำลังพูดถึงเธอทันที ในส่วนของเธอในระหว่างการเดินทางครั้งนี้ เมแกน มาร์เคิลพูดถึงมรดกไนจีเรียของเธอ ฉันไม่เคยจะเข้าใจเรื่องนี้มากเท่ากับตอนนี้เลยในรอบล้านปี และสิ่งที่ถูกพูดกันมากมายในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาก็คือ โอ้เราไม่แปลกใจเลยเมื่อรู้ว่าคุณเป็นชาวไนจีเรีย มันเป็นคำชมชยคุณเพราะสิ่งที่พวกเขานิยามว่าเป็นผู้หญิงไนจีเรียคือความกล้าหาญ มีความยืดหยุ่นกล้าหาญและสวยงาม เธอกล่าว โอลูเรมีทินิวบูไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์การเลือกแฟชั่นของเมแกน มาร์เคิล ในขณะที่คำวิจารณ์ของโอลูเรมิทินิวบูเกี่ยวกับเสื้อผ้าของดาราอเมริกันไม่ได้รับการตอบรับที่ดี แต่สำนักงานของโอลูเรมิทินิวบูบอกกับ เอ เอฟ พี ว่าเธอไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์วิธีที่เมแกนแต่งตัวในสุนทรพจน์ของเธอในงานที่เรียกว่าการเฉลิมฉลองผู้หญิง บนโซเชียลเน็ตเวิร์กผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจำนวนมากพิจารณาว่าเสื้อผ้าที่เมแกน มาร์เคิลสวมใส่ในไนจีเรียนั้นไม่เหมาะสม แม้ว่าประเทศนี้จะยากจนมากก็ตาม